พ่อหวัดดีค่ะ
ครับผม
เป็นยังไงค่ะพ่อสำบายดีบ่อากาศเย็นบ่อยู่เพชรบูรณ์
<laughs> มันก็ไม่ค่อยสบายไปได้แล้วมันหนาว
ค่ะหนาวทั่วประเทศไทยเลยเนาะค่ะปีนี้
โอ้ยเรียกว่าหนาวจนนอนผ้าห่มหนาๆสองผืนสามผืนกระโบด
ทั้งหนาวทั้งลม
เย็นแล้วปวดมันลมแห้ง มีเมื่อคืนนี่แหละใครเนี่ยกับเช้านี่แหละ
เป็นยังไงค่ะ
คงอุ่นๆหน่อยนึง
เป็นยังไงงวดนี้ผีนางรำมาบ่
วันนี้ นางลำบอบ่ได้มางวดนี้บ่ทันได้มาแต่ว่าเอาเลขที่ว่าเฮ็ดทำพิธีนี่ก่อน
เอ้า เลขคือสิออกแล้วคันความเป็นจริงน่ะถ้าบ่มีข้อผิดพลาดประการใดเลขออกมื้อนี้เด้อค่ะพ่อ
แม่น
มื้อนี้มันเป็นวันที่16เลขทำพิธีเอาเหรียญหรือเอาหยังไปทำพิธีค่ะพ่อหรือเอาเชือก
เอาบ่ เอาเหรียญ
เรียก
ไอ้ตั้งแต่รัชกาลที่
เหรียญ
อะไรล่ะ มันที่สองหรือที่ หนึ่งวะมันเป็นหนึ่งสลึงไหม มันบ่เป็นเดี๋ยว เบิ่งพศมันเป็น สลึงหนึ่งนะ
สลึงหนึ่ง
คำว่าสลึงหนึ่ง
เหรียญเก่า
พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกแม่นแม่น
ค่ะ
รัชกาลที่หนึ่ง
เหรียญนี่เคยทำพิธีบ่
เหรียญนี่บ่เคยจักเที่ย
บ่เคยจักเที่ย ถ้าเหรียญใด
เป็น เหรียญมัน
เหรียญใดบ่เคย
สิออก
หาพ่อ
มันสิออกเป็นเหรียญสีเงินน่ะ
ค่ะ
โอ้ยมันออกเป็นสีทองแดง
ถ้าเหรียญ
เป็นเหรียญทองแดง
ถ้าเหรียญใดบ่เคยทำพิธีนี่มันออกบ่
เหรียญเพิ่นเคยทำถ้ามันเป็นสามแล้วก็บ่มีโอกาสแล้วก็มันจะพลาดบ่อยอันนี้พ่อบ่เฮ็ด
ค่ะ
พ่อก็มาเบิ่งทำท่าเที่ยหนึ่งสองเที่ยนี่พ่อสิเฮ็ดเบิ่งอยู่แต่ว่าเที่ยที่แรกนั่นเที่ยที่สองมาก็50 50นั่นแหละแต่เที่ยที่สามนี่บ่ได้เลย
ค่ะ
อันนี้มันเป็นที่ งวดแรก
อ๋องวดแรก ทำพิธีวันพระที่ผ่านมานี่บ่พ่อ
เมื่อคืนนี่
อ๋อเฮ็ดเมื่อคืน
ทุกมื้อน่ะมันหนาว
อ๋อซุมื้อหนาวเฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดเมื่อคืนแล้วก็เลยส่งให้ตั้งแต่ส่งให้แต่ตี 4เพราะว่ามันฝันเด้เฮ็ดได้แล้วก็มาฝันเกี่ยวอีก
อืม ฝันว่าจั่งใดค่ะพ่อ
ฝันนั่นฝันว่าหลาน <coughs> มันขี่รถไอ้ซาเล้ง
ค่ะ
ขี่ซาเล้งแล่นไปดีๆแล้วมันไปอวยกลับนะ มันสิลืมอิหยังก็บ่รู้มันสิอวยตีกลับเฮาก็นั่งเบิ่งอยู่ ก็ตีโค้งกลับมาก็รถคันนึงแล่นใส่เลยสวนต้องรถ
อืม
ซาเล้งขาดเครื่องขาดกลางเบิดรถห่างรถเพเบิดมูลดับหับแต่ว่าคนบ่เป็นหยัง
อ๋อ
คนกระเด็นออกไปแล้วบ่เป็นหยัง แต่ว่าป้ายทะเบียนรถนั่นมัน105
105
แล้วก็บัดนี้ พอเสด็จตื่นขึ้นมาว่าหลานนั่น <coughs> รถซ้นรถเนี่ยตกใจตื่นขึ้นบัด
ค่ะ
มาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นว่าเอ้ากูฝันตัวนี่วะ ก็บ่ทันได้ไปขึ้นที่หยังหลายเด้
ค่ะ
ช่วงตี 3:30อ่ะ บัดนี้พอมัน ลอยหลับเสียบมันก็อยากหลับแท้หลับต่ออีกหน่อยนึง ไปฝันอีกบัด ฝันซ้ำอีกในคืนเดียวนี่ ฝันว่าหลานบักเก้านั่นแหละ ขี่มอเตอร์ไซค์บัดนี่บ่แม่นขี่ ซาเล้งบัด ขี่มอเตอร์ไซค์ไปอัดก็ไป แผงกั้นนั่น ทางแหมแผ่นปูนแหม
ค่ะ ค่ะ แผ่นปูน
กระแทกแผ่นปูนนั่นล้มคอหักตายกับที่เลยบัด
อืม คืนเดียวฝันตั้งสองรอบ
เลขกัน มันสงสัยสิเนี่ยมันคือจังตั้งแต่งวดก่อนๆที่ว่าฝันซ้ำซี่ซ้ำซากกันน่ะ มันก็ออกอยู่เด้ล่ะเนาะงวดนั้นก็ได้
แล้ว
วันนี้ก็มาฝัน
รถมอไซค์ทะเบียนหยังพ่อ
มอเตอร์ไซค์ทะเบียน15อายุที่บอกคนตายน่ะก็เด็กน้อยเนาะวัยรุ่นเนาะ15 ปี หลานนั่นน่ะ
เอาไอ้มอเตอร์ไซค์อั่นมันมีเลขแค่สองตัวบ่พ่อ
แม่นสองตัว
15
เพชรบูรณ์ บนชเพชรบูรณ์สัก15
อายุเพิ่นก็ 15 ปี
ตาย อายุเพิ่นก็15 ปี
อ๋อจังว่าแม่นงวดว่างหันนี่เนาะ
ตายคนหลอก
อืม อายุแล้ว
จังว่ามันโอ้ฝันใส่ซ้ำซี่ซ้ำซากแต่ตื่นขึ้นมากับตี 4ก็ส่งเลขไปให้เบิ่งเลย
แล้วเลขทำวิธีเด้พ่อเห็นเป็นตัวใด
เลขทำพิธีเนี่ย พอคิดว่า678เลข7หรือสิเป็นเลข1เสน่ห์สงสัยอยู่นะตอนนี้ก็นั่งเบิ่งอยู่นี่แหละ
หก มีหก มีเจ็ดมีแปด
6กับ8นั่นงามอยู่ดอกแต่ว่า7ที่ย่านมันเป็นเลข1แหม
อืม678
เบิ่งสภาพรูปมันแล้วมันบ่ตรงๆมันบ่ปาดตรงมันจะหัวต่ำลงหน่อยนึงย่านมันเป็น 1ซั่นนี่
อ่า เลขแปดบ่คือเลขแปดบ่คือเลขสามบ่พ่อ
บ่
เป็นเลขแปดเลยแม่นบ่
คือดอก <laughs> ตีไปหลายมันสิหลายตัว
ก็เป็น678แล้วยามจับคู่จะเป็น67 68 78จั่งซี้บ่พ่อ
แม่น
67 68 78
ถ้าเป็น1แล้วเดี๋ยว1ใส่กับหยังแต่คันถ้า7มันเป็น1อัน7บ่มาก็ต้องเป็น1ล่ะ
ก็สิบ่เป็นหก
ไอ้ FC มันไปจับออกไป อันนั้น
ก็สิ
เขาเฮ็ดอันเขียนเลขไป ที่ตัวให้ FC มันไปจับเอาก็ได้
เป็น618จั่งซี้บ่ค่ะพ่อ
เป็น1678จังซี่นะตั้งเลขตัวนี้ให้เพิ่น
16
บอกที่เพิ่นจับใส่เอาเพิ่นมักผู้ใดก็แล้วแต่เพิ่นจังซี่นะ
1678ที่ในขันน้ำมนต์
เพราะว่าโต มันเป็นอยู่ในวงตามใจพ่ออีหลีตามใจผู้เฮ็ดนั่นว่ามัน678นี่แหละ
678
บ่สามตัวกับสองตัวละคิดว่า มันฝันเกี่ยวอันนี้หรืออันนั้นมันสิเป็นบนถือสามตัวบนอันนี้หรือสิเป็นล่างสันเดน015เนี่ย
เอาเลขรถคันเลขรถคันแรก105หรือ015พ่อ
เลขคนตายกับ15เลขรถคันที่สองก็คันไปขี่ซ้นนั่นกำแพงกันทางนั่นก็15
เราคันแรกแม่น105บ่
เออ105ซาเล้ง
ซาเล้ง105แล้วเลขทำพิธีนี่เป็น678ถ้าเลข4โตเป็น1678นนทิยาตัดให้67 68 78เลข15นี่เลขตัวเก่าของงวดที่ผ่านมาส่วนโตพ่อมักเลขทำพิธีหรือเลขรถในฝัน
เลขทำพิธีพอกับมักเลขรถพอกับมักอันนึงย่านอันนึงเป็นบนย่านอันนึงเป็นล่างจังซี่นะ
เลข 15
จักอันไหนล่ะสิจักอันไหนสิเป็นบนเป็นล่าง
เลขรถนี่มัก15มันบ่ค่ะคือมัก05
แม่นพอคนตายนำคนตายก็อายุ15ปี
ถ้ามันงวดที่ผ่านมานี่เต็มๆเลยเนาะ
อืม
เลขทำพิธี78อ้าวขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้ FC โชคดีในทางของพ่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินเลยนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อเพชรบูรณ์นะคะเพิ่นก็ให้แนวทางความฝันกับเลขทำวิธีนะคะเลขความฝันนี่ฝันสองคืนนะคะฝันว่า รถร้านเพิ่นขับรถซาเล้งนะคะรถซาเล้งนี่ทะเบียน105นะคะซาเล้งไปล้มนะคะ105แล้วก็โดนส้นนะคะแล้วก็ฝันที่สองนี่ก็ฝันเกี่ยวกับหลานขับรถอีกรถมอเตอร์ไซค์ทะเบียน15นะคะไปส้นตายนะคะหลานตายอายุ15ปีนะคะเลขทำวิธีเอาเหรียญ1สลึงไปทำวิธีเหรียญ9นี่นะคะได้เลข3ตัวคือ678นะคะแต่ว่าเลขอยู่ในหันเพิ่นบอกว่ามีเลข4ตัวนะคะเป็น1678มี1มี6มี7มี8จับตัดหาย2ตัวแต่มี6 7 6 8 7 8นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะนนทิยาค่ะก็อวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC สวัสดีแนวทางของพ่อเพชรบูรณ์นะคะ นะคะสำหรับเลขทำพิธีของเพิ่นนะคะอยู่ในน้ำมนต์นะคะ พ่อแม่พี่น้อง FC พิจารณาเด้อค่ะนนทิยาว่ามันคือเลขคล้ายๆเลข67นะคะ เพิ่นบอกว่ามี6มี7มี8นะคะ แต่ว่าเลข8ก็คือบ่ชัดนะคะ เพิ่นส่งมาทางไลน์ให้เบิ่งนะคะ ตามที่สายตานนทิยาเห็นมีเลขชัดคือเลข67นะคะ ก็เลข3นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางเลขความฝันกับเลขทำพิธีพ่อเพชรบูรณ์นะคะ